ตอนมึงคลอดเนี่ย คุณหมอเขาดึงมึงออกมาจากช่องคลอดของมารดา หรือเขาดึงมึงออกมาจากรูตูดของมารดาไอ้สัตว์ สมองมึงถึงปนเปื้อนกับสิ่งปฏิกูลเนี่ยแล้วมึงก็จะอคติเห็นหน้าผมแล้ว ฟังยังไม่ได้สับอ่านไม่ละเอียด เอาไอ้หมูมึงแม่งอยู่ดีๆมาใส่ร้ายลิเวอร์พูลมาใส่ร้ายเจอร์เก้นคล็อปมาปรักปรำเจอร์เก้นคล็อป ไอ้เหี้ย ไม่ได้ทำ นะไม่ได้ทำก็ต้องขออนุญาตชี้แจง และและที่สำคัญพอมึงเอาผมไปด่าคนกดไลค์มาคนมาด่าต่อเนี่ยแม่งเป็นพรวนเลยเพราะว่าไอ้พวกที่ไม่มีสมองมันก็พร้อมจะสนับสนุนพวกที่ไม่มีสมองด้วยกัน กลายเป็นว่าอ้าวไอ้บูมึงเอาอีกแล้วมึงไปเอานิ้วแหย่ปลั๊กไฟอยู่ดีๆมึงไปใส่ร้ายพวกพี่ๆทั้งนั้นที่ไม่ได้ทำ ทั้งนั้นที่แบบเอ้ยอันนี้คือข้อเสนอของผมเองผมก็เขียนบอกผมอธิบายชัดเจน คิดเอง นะไม่ได้ลอกใครมาคิดเองเอ้ยแข่งใหม่ไหม ปรับสกอร์ไหม โมฆะไหม และโดยส่วนใหญ่ที่คนเขาอ่านเขาดูนี่เขาก็รู้ว่า เฮ้ย ไอ้บูมันเอาฮามันคุยพูดคุยกับไอ้โกติมันเอาตลกที่มันเอามาเขียนต่อมันก็เอาฮาก็ต้องมีบ้างทั้งสาระนะฮะทั้งบันเทิง มึงจะสาระอย่างเดียวแม่งก็เลี่ยนบันเทิงอย่างเดียวแม่งก็ไม่มีเหี้ยอะไร นะขอความกรุณานะฮะต่อต่อไปก่อนจะด่าด่าได้วิจารณ์ได้เห็นต่างได้ไม่โกรธเลย แต่ขอให้มันจริงขอให้มันเป็นเหตุเป็นผล นะฮะเพื่อที่จะเอาไปปรับปรุงแก้ไขอันนี้จะให้กูเอาไปปรับปรุงแก้ไขอะไรอยู่ดีๆมึงมาบอกเฮ้ยไอ้บูแม่ง ปรักปรำเจอร์เก้นคล็อปมาหาว่าเจอร์เก้นคล็อปแบบนี้อยู่ดีๆมึงไปบอกเฮ้ยลิเวอร์พูลเป็นอย่างนี้แล้วก็จะมีคนตามเป็นพรวน นะอเนกหนึ่งเก้าเจ็ดศูนย์ถ้าหนึ่งเก้าเจ็ดศูนย์คือ เดือนปีเกิดมึงนี้มึงแก่แล้วนะไอ้ต้นตีน นะแก่แล้วอายุมากแล้วห้าสิบสามแล้วมึงอ่ะ นะมีสมองหน่อยอายลูกอายหลานมันมั่งส่วนไอ้ เค ยู เอ็น จี คุงคุ้งกุ้งเหี้ยอะไรเนี่ย นะมึงอ่านให้ละเอียดฟังให้มันได้ศัพท์ ไม่ใช่เอะอะโอ้โหไอ้บูอย่างนั้นเอ้ยเอะอะอย่างนั้นอย่างนี้ นะฝากไว้ด้วยแล้วกัน นะครับมีปัญหาเจอกูได้สองตัว นะ คอมเมนต์มาเลยนะคอมเมนต์ทิ้งเบอร์โทรศัพท์ไปก็ได้ นะครับเดี๋ยวกูโทรไปนะอเนกกับกุ้งอ่ะ แล้วก็กล้าหน่อยมีปัญหาเจอกันได้ นะแล้วก็ ฝากกันไว้หน่อยนะสำหรับท่านอื่น สุดท้ายนะครับ นะ อ๋อผลบอลเมื่อคืน หลับ <laughs> เมื่อคืนเอาจริงๆไม่ได้กวนตีนนะเมื่อคืน หลับตั้งแต่เที่ยงคืนเศษเที่ยงคืนกว่าๆเหนื่อย งานยุ่ง แล้วก็เห็น ไม่ได้ว่าดูถูกไม่ได้อะไรนะก็ ช่วงนี้ไม่ค่อยอยากดูบอลท้อแท้ห่อเหี่ยว นะครับหงุดหงิดด้วย เห็นอะไรก็แบบขวางหูขวางตาไปหมด เลยไม่ดูบอลเมื่อคืนก็เลยนอน ฮะ อ๋อครับลิเวอร์พูลเขาบอกลิเวอร์พูลชนะ สองศูนย์ ยินดีกับพวกพี่ๆด้วยนะโอ้โหสุดยอดฮะ แมนยูแม่งเจอกาลาแม่งแพ้คาบ้านลิเวอร์พูลแม่งเอาชนะยอดทีมจากเบลเยียมอย่างแซงชิลัวสองประตูต่อศูนย์สุดยอดครับโอ้โหพี่ๆแม่งเจ๋งว่ะ
ทางผู้เสียหายเล่าว่าตอนแรกรู้จักกับพัดเพราะว่าอยู่คอนโดเดียวกัน เขาเนี่ยชอบบอกว่าเขา
ทุกวันห้าโมงเย็นช่องอมรินทร์นะฮะติดตามมันได้
ตอนนี้ก็ยัง on air นะครับ ทุกวันนะครับ จันทร์ถึงศุกร์นะครับอ่าจะเริ่มห้าโมงเย็น
ทุกคนเนาะแต่ละคนยกเว้นพี่เจมส์แล้วกันเพราะว่า
ขอบคุณมากครับ
ฝากตัวเองกับแฟนๆนิดนึงแล้วกัน
ได้ครับก็ยังไงนะครับฝากทุกคนนะครับติดตามผมด้วย
เศรษฐา ใช่ค่ะก็นำประเทศไทยนะคะมาเยี่ยมเยือนพี่น้องชาวพิบูลมังสาหารแล้วก็ชาวอำเภอใกล้เคียงไม่ว่าจะเป็นสิรินธรโขงเจียมนะคะอำเภอสว่างวีระวงศ์อำเภอตาสูงนะคะที่มาร่วมต้อนรับท่านเศรษฐาทวีสินนายกรัฐมนตรีและคณะในวันนี้ค่ะ
ก็คงจะให้ท่านได้พักผ่อน ให้ที่สุดก่อน
ตอนนี้นะคะก็มอบความอบอุ่นความน่ารักความอบอุ่นในการต้อนรับ ค่ะเรียนเชิญทุกท่านนะคะนั่งประจำที่เลยนะคะนั่งลงเลยนะคะเราจะเข้าสู่ในส่วนของพิธีการนะคะ
ตอนนี้สื่อมวลชนไม่ภาพนะครับ